ผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพซึ่งเป็นฝีมือของชาวบ้านทั่วทุกท้องถิ่น ซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งเสริมพัฒนาขึ้น จากที่เคยทำกันมาจนสวยงามประณีตนั้น นอกจากทรงใช้เพื่อเป็นแบบอย่างและกำลังใจแล้ว ยังโปรดให้เผยแพร่ทั้งด้วยการจัดแสดงและการจำหน่ายเป็นรายได้ เช่น นิทรรศการหัตถกรรมไทย ณ อาคารใหม่สวนอัมพร งานสืบสานสมบัติศิลป์ที่ศูนย์การค้าริเวอร์ซิตี้ งานรังสรรค์ปั้นแต่งที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล งานมัดหมี่ไหมไทยสายใยชนบทที่ศาลาสหไทยสมาคม และงานศิลป์แผ่นดินณพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งจัดเป็นงานประจำปีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา และยังสามารถซื้อหาได้จากร้านจิตรลดาสาขาต่างๆอีกด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย